เติมกาแฟแป๊บนึง สวัสดีครับ เอาเอสเปรสโซ่ร้อนเพิ่มช็อตแก้วหนึ่งครับ โอ้ เดี๋ยวเรากินกาแฟก่อนนะครับ แล้วค่อยออกเดินทาง ต่อไปนะครับ วันนี้จะไป ที่ สวนผึ้งครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเราไปดูว่า จะไปที่ไหนนะฮะ ค่อยๆเลาะไปนะครับ เดี๋ยวกินกาแฟเสร็จแล้วเนี่ย จะออกเดินทางต่อครับ โอ้โห รสชาติดี กาแฟเข้มข้นดีนะ ไป เราเดินทางต่อครับ เดี๋ยวเข้าไปเติมน้ำมันก่อนน้ำมันหมดแล้วกระพริบมา เก้าห้าเต็มถัง
เก้าห้าเต็มนะคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเปิด มือราคาลิตรละ สามสิบเจ็ดจุดเก้าสาม โอ้ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบบาท เต็มถัง เป็ดย่างสวนผึ้ง โอเค เราจอดอืม โอเค ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะ หรือ เอาก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับ
เส้นอะไรคะ
เส้นเล็กครับ
ทานนี้นะคะ
ทานนี้ครับพิเศษนะครับ
พิเศษ
ครับ อ่า สั่งพิเศษกันเลยทีเดียวประมาณนี้นะ ขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ โหเพียบเลย กินหมดไหมเนี่ย <laughs> สั่งพิเศษมาซะเยอะเลยโอ้พิเศษจริงเนี่ย ครับตอนนี้เราก็มา ถึงสวนผึ้งนะครับ เดี๋ยววิ่งไปสักหน่อยหนึ่งมันจะมีเราจะเจอทางเลี้ยวซ้ายที่ว่า ไปเขากระโจมนะครับแต่เราจะตรงไปนะครับ วันนี้เราจะพาไป เที่ยวชม ชุมชนชาวมอญโบราณนะครับ นี่นะครับตัวนี้จะเป็นสามแยกนะ ทางซ้ายไปผาปกแล้วก็ขึ้นเขากระโจมไปด้านซ้ายนี่นะครับ ตรงนี้ แต่เราไม่ไปนะครับเราจะตรงไปครับเป็น ไปชุมชน ชาวมอญโบราณนะครับ บ้านห้วยน้ำใสแล้วนะครับก็ ชุมชนชาวมอญก็อยู่ตรงนี้นะครับตลาดชุมชน ชาวมอญ ถ้าหน้าฝนน้ำตรงนี้จะเยอะแล้วก็ชุ่มฉ่ำเลย อันนี้ น้ำน้อย ครับนี่เหรอครับ เดี๋ยวเราจอดตรงนี้นะครับเป็นที่จอดรถ แล้วก็จะเดิน เที่ยวชุมชน บ้านห้วยน้ำใส ตรงนี้ที่จอดรถนะครับ ตรงด้านขวานี่ก็จะเป็น ครัวตะนาวศรีนะครับเป็นร้านอาหารร้านกาแฟเครื่องดื่ม ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งพัก ท่านน้ำมาเยอะๆน้ำเยอะๆก็จะ เต็มลำห้วยนี่เลยก็จะ เย็นชุ่มฉ่ำตรงนี้ก็มีนิดนึงนะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่นั่งนะครับ อาจจะสั่งของมากินแล้วก็นั่งพักผ่อนนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินเดินมาดูสักหน่อยหนึ่งว่ามีอะไรบ้าง อ๋อนี่ แหนมไม้ไผ่ ดูแหนมไม้ไผ่ครับ ก็เดี๋ยวนะ แหนมไม้ไผ่ก็คือก็น่าจะเป็นแหนมปกตินะ แต่ใส่ ไม้ไผ่คล้ายๆข้าวหลามเลยนะ ก็อืม ก็มีการเผา ย่างให้มันหอมนะ หอมกลิ่นไม้ไผ่
ค่ะ ก็บอกละห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อก็บอก ละห้าสิบเป็นเนื้อหรือหมูครับเนี่ย
เป็นหมูค่ะ
อ๋อเป็นหมู
สักครู่นะคะ
อ๋อครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดินชมก่อนครับ
ได้ค่ะ
นี่แม่ค้านะครับ ตลาดมีถึงตรงไหนครับ
ด้านบนประมาณสามร้อยเมตรเลยค่ะ
ก็เดินไปเรื่อยๆได้เลย
สองข้างทางตลอดสองข้างทาง
อ๋ออันนี้คือจุดเริ่มต้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ ตรงนี้
ข้าวเกรียบค่ะ
ตรงนี้จะเป็นข้าวเกรียบว่าวเนาะ
ปิ้งใหม่เลยครับ เอาปิ้งได้ถ่ายรูปได้ครับ
ครับ ครับเก็บว่าว อืม
ครับปิ้งใหม่ๆเลยครับ
โอ้ปิ้งใหม่ๆเลย
เองได้ครับ
ดูพี่เขาปิ้งใหม่ๆสดๆเลยนะ
รูปชื่อได้ครับ
เราขึ้นไปดูก่อนใกล้ๆหน่อย
ครับ
จริงก็มาบ่อยนะ
ครับ
เขากระโจม <laughs> ไม่ค่อยได้มานี่มานี่ครั้งหนึ่ง
อ๋อ ต้องมานี่ด้วยครับ
ครับเพิ่งจะรู้ว่ามีเปิด
เพิ่งเปิดได้สี่ห้าเดือนเองครับ
สี่ห้าเดือนเหรอครับ
ครับ สี่เดือนก็
เดี๋ยววันที่สิบสองเปิดเป็นทางการเนาะทางหลายหน่วยงานก็มากัน
อืม
จังหวัดอำเภอมาหมดวันที่สิบสอง
อ๋อครับ
สองเดือนนี้แหละเปิดเป็นทางการ
อืม
การทดลองเปิดที่เราอยู่ทุกวันเนี่ยทดทดลองเปิดตลาดคือเริ่มเปิดหนึ่งหนึ่งตุลา
อ๋อครับ
ประมาณสี่ห้าเดือนแล้ว
อ๋อ ก็คือแบบนี้นะครับข้าวเกรียบว่าวย่างกันสดๆ
ครับ
แบบโบราณเลยดั้งเดิม
เก็บโรมันฮะวันแรกๆภาษามอญฮะ
อืม
ภาษามอญวันแรกๆ
กรอบๆเลย
ครับ
หอม
เป็นกันใหม่ๆเลยครับ ไฮไลท์อยู่ที่ข้างๆนะครับ
ๆดูนะ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะย่างกันแบบนี้นะครับ
ปีนตาได้นะครับ
อืม ต้องพลิกไวๆหน่อยนะไม่งั้น
นี่ครับ
โอ้โหโยนด้วย
ครับ
โอ้โห
นะครับ ทันไหมครับ
เอาไม่ดูพี่
อ่าหนึ่งสองสามปึ๊บ
ไอ้ยะแน่นอนจริงๆนะโอ้โหเยี่ยมมาก
เป็นไงครับ มีที่นี่ที่เดียวนะฮะอำเภอสวนผึ้งครับ
เออ สุดยอดมากเลยครับ
ไฮไลท์อยู่ข้างๆฮะต้องแต่งข้างๆให้กรอบๆนะฮะ
อืม
ตรงกลางเป็นที่หลังฮะ
อืม
ครับ
โอ้เริ่มเหลืองกรอบ
น่ากินนะฮะ จบแล้วครับ
อืม
เรียบร้อยครับต้องพับหน่อยนะฮะไม่งั้นใส่ถุงไม่ได้ครับ เราพับหัวเตาเลย
ขายยังไงเป็นเป็นชิ้นเป็นอะไรอ่ะเป็นคู่อย่างนี้เหรอครับ
ครับ ถุงหนึ่งมีสองแผ่นครับ
ขายยังไง
แผ่นใหญ่ครับ
อย่างถุงอย่างเงี้ยขายยังไงครับพี่
ถุงยี่สิบห้าบาทห้าถุงร้อยครับ
อ๋อยี่สิบห้าบาทเอง
ครับห้าถุงร้อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาก่อนนะผมเดินชมข้างบนนิดนึง
ครับครับ ไม่ใช่อยากจะซึกอยากจะ
ตรงนี้ก็จะเป็น ป้ายที่เขียนแล้วก็ อธิษฐานเขียนคำอธิษฐานนะครับ เพื่อที่จะให้สมดังปรารถนาแล้วก็ ทำบุญ ไหว้สักการะ ศาลปู่ เหมราชนะครับตรงนี้ แล้วก็เขียนคำอธิษฐาน ต่างๆตามที่เราต้องการแล้วก็มา ผูกไว้ตรงนี้นะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะ ของตลาดชุมชนชาวมอญ ก็จะเริ่มเปิดอย่างเป็นทางการนะครับเร็วๆนี้นะครับ
ไม่คุยกันหน่อย
โอ้ อ๋อมีชุดนี่ด้วยนะ คล้ายๆชุดดริปกาแฟเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อขายเป็นชุดเลยชุดเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
ร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อร้อยห้าสิบก็คือได้ทุกอย่างนี่เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่ก็คือจะมี หวดเล็กหวดจิ๋วแล้วก็แผ่น
แผ่นกรองกาแฟ
กรองกาแฟ ก็ วิตัวนี้ก็เท่ดีนะทำหลุมลงไปด้วย
ค่ะทำเองค่ะ
อ๋อ
ภูมิชาวไอภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ
แก้ว อืม นี่นะ ชุดละร้อยห้าสิบ
ใช่จ้ะ
อืมสวยๆเลย นะเป็นภูมิปัญญาชุมชนครับตลาดชุมชน ทีนี้ก็จะเป็นมัน
เป็นมันญี่ปุ่นค่ะ
เหรอครับอืม
มันญี่ปุ่นปลูกปลูกในไทย
อืมปลูกก็สวนเราแถวๆนี้เอง
ใช่เป็นของสวนผึ้ง
อืม ครับ อุ้ยก็มี มีรถนำเที่ยวด้วยนะ <laughs> เออสามล้อนี่
ใช่ค่ะเป็นสามล้อ ค่าค่าละสิบบาท
คนละสิบบาท
ใช่
ขึ้นมาจากด้านล่างนู่นเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ถ้าใครเอ่อ อาจจะไม่ค่อยอยากจะเดินนะก็หรือเดินไปแล้วอาจจะลงมาโดย
<laughs>
รถพ่วงก็ได้นะคนละสิบบาท เดี๋ยวเราเดินชมไปก่อนนะพี่นะ
ประมาณสองร้อยเมตรก็ถึงแล้วค่ะ
นี่ยังไม่ถึง
ยังค่ะข้างในยังมีอีกเยอะ
เริ่มต้นเหรอ ยังมีอีกเยอะเลยเหรอ
ใช่ข้างในมีอีกเยอะ
โอ้ อะไรนะเออ
อ่า
เสาร์อาทิตย์เหรอครับ
เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้าเขาจะเปิดตลาดเป็นทางการแล้วค่ะ
อืม แล้วก็ปกติเสาร์อาทิตย์ก็จะมีพระมาเดิน
ใช่ ใช่
บิณฑบาต
ใช่
ให้นักท่องเที่ยวหรือชาวบ้านแถวนี้
ใช่เขาจะมีขบวนของเอ่อชาวบ้านมอญ
ไปใส่บาตร อ๋อ
เขาจะมีเทิร์นหัวเทิร์นอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อที่แบบ
มีมอญก็เทิร์นหัวใช่
เดินเที่ยวแถวนี้เนาะ
ใช่ใช่
ไปเดินไปข้างบนไปเรื่อยๆครับ ยังไม่ถึงเลยพี่เขาบอกว่าตั้งสองร้อยเมตรเนี่ย นี่นะครับดู นะครับเสื้อผ้าของ เอ่อ ชาวมอญนะครับ สีสันสวยนะครับ อันนี้โดนัทน้ำผึ้ง นี่โดนัทน้ำผึ้งนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ โดนัทน้ำผึ้ง
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นบ้านเนาะ
ครับครับ
อ๋อ อ๋อครับผม
จะได้ มันจะได้มีกระจิกกระใจทำงาน
สามแล้ว จบมสามแล้ว
อยาก
อันนี้ข้าวตังนะอันนี้ข้าวตัง ส่วนอันนี้จะเป็นกระยาศาสตร์ ยี่สิบยี่สิบห้า อันนี้สับปะรดกวนนะครับ ผักดองโป๊ย
เปโป้หวาน
ใช้โป๊หวาน ก็เป็นเครื่องสาร นะครับ อันนี้คือคือ เครื่องส่งสัญญาณนะครับ เรียก ประชุมชาวบ้าน ให้สัญญาณเสียงนะครับก็โดยใช้ ตัวนี้ ตัวนี้นะ ตัวนี้แล้วก็เอามาเคาะ ตรงนี้ อย่างนี้นะ แต่ต้องตีดังๆจะ ข้างในก็จะเจาะเป็นโพรงนะครับ เพื่อที่จะให้มันเสียงก้องกังวาน ก็เก็บไม้ไว้ตรงนี้ สมัยก่อนไม่มี เสียงตามสายแล้วก็ใช้ วิธีการส่งสัญญาณนะครับ
Come on, một cái rồi. Come on.
อืม
Một cái cái quái. Cái nào?
โอ้โดนัทมอนนะครับ
โดนัทมอนจ้ะ
อืม ข้างล่างเรียกโดนัทน้ำผึ้งก็คือเหมือนกัน
ไม่ใช่น้ำพลอยน้ำน้ำตาลจ้ะ
น้ำตาลอ๋อ น้ำตาลเคลือบนะมันจะหวานๆนิดนึงนะ
ไม่ใช่จ้ะ ไม่ต้องจ้ะ น้ำตาล
โอ้ร้านค้าก็พอได้คึกคักนิดนึงอยู่นะ ธงแถวๆนี้ก็จะเน้นสีแดง ขาวแล้วก็มีเหลือง เออเราก็กลัวอยู่นะ <laughs> มันจะปักเราหรือเปล่า <laughs> เออถือเป็นอย่างหนึ่งคือไล่แมลงก็ได้ด้วยนะ <laughs> อ๋อนี่ก็เป็น
ผักทอด
ผักทอดกรอบเนาะอืม กรอบๆเลย โอ้ย
ขนมหม้อแกงค่ะ
ชื่ออะไรนะ
เซ้งเพค่ะ
เหรอเออผมก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะ เส้งนะเขียนว่าเส้งเพ ข้าวต้มคก
เล่นจางกระปุกเหรอ
ร้านค้าก็จะมี อยู่เรื่อยๆนะนี่มะม่วงก็คง
ผลไม้ดองนะคะผลไม้สดผลไม้ดองค่ะ
อ๋อครับผม
ชิมหน่อยสิคะ
โอ้ <laughs> เดี๋ยวชิมมากไม่ได้เดี๋ยวอิ่มก่อน
ชิมได้นะคะชิมไม่คิดตังค์เลยค่ะลองชิมดูค่ะ
<laughs> โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขนมบ้าบิ่นค่ะ
อ๋อบ้าบิน
บ้าบิ่นมอนค่ะ
บ้าบ้าบินมอน
อร่อยนะคะบ้าบิ่นอร่อยค่ะ
อืม บ้าบินมอนก็โอ้แต่ สีออก
ดำ
เออ
แป้งเป็นแป้งข้าวเหนียวดำค่ะ
คล้ายๆเป็น เป็นแป้งข้าวเหนียวดำเนาะ
ค่ะ
มันก็เลยสีออกคล้ำๆ
แล้วก็แล้วก็ยำผักกูดเขย่าค่ะ
ยำผักกูดขยม
<laughs> ตะกรุดที่นี่เยอะนะ
เยอะค่ะ
อืมต้องเอาไปเขย่าเองนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> อืม นี่ผักพื้นบ้านเราก็มาขายได้ด้วยนะ
อร่อยนะคะ
ขึ้นริมห้วยค่ะ
อืม อืม ตรงนู้นนะห้วยที่อยู่ลำน้ำลำธารตรงนู้นนะ ก็เดินลงไปเก็บยาวไปเรื่อย
เพิ่งไปเด็ดมาสดๆแล้วก็มายำเลยค่ะ
อืมขอบคุณมากครับโอ้
ว่านี่เองมาสดมากเลยค่ะ
เดิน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 ไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ข้างบนก็ขึ้นไปกับ
ก็จะเป็นร้าน ขายก๋วยเตี๋ยวนะ มองแบบเผินๆเผินๆอ๋อนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
มีก๋วยเตี๋ยว
อืม
ข้างหลังก็เป็นส้มตำ
มีอะไรบ้าง
พอสั่งปุ๊บนู่นด้านหลังเขาก็เดินไปดูชม สถานที่แป๊บหนึ่งนะ ดูร่มรื่นนะแถวเนี้ยร่มรื่น ไม่ร้อนเท่าไหร่ ด้านล่างก็จะเป็นลำธาร จะทำให้ อากาศเย็นๆนิดนึงนะตรงนี้ก็สบายๆ มีนี่ด้วยนะ พวกแขวน หิน แล้วก็กำไลเครื่องประดับเดี๋ยวเรา เข้าไปชิมกาแฟตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะ บ้านดีบุกกาแฟ อ๋อตกแต่งดีและสวย กระจุ๋มกระจิ๋มฮะเล็กๆน้อยๆแต่ก็ โอเค มีมุมถ่ายรูปสวยๆหลายมุมเลยนะครับสำหรับ นี่ นี่ก็จะเป็นบ้าน ทรง ดั้งเดิมหน่อยแล้วก็จะจัดสวนไว้ตรงนี้นะครับ ตอนเย็นน่าจะเป็นร้านอาหารหมูกระทะอะไรอย่างนี้ ก็นั่งกินได้เลย กลางวันอย่างนี้ไม่แน่ใจว่า แม่ค้าอยู่หรือเปล่า อุ้ยอยู่ จะสั่งกาแฟสักหน่อยหนึ่ง
รับอะไรดีคะ
เอาเอสเปรสโซ่ร้อนครับ เดี๋ยวกินกาแฟแล้วก็เดินทางกลับของเรา กลับกรุงเทพ ก็ตั้งใจว่าจะอุดหนุนนี่แหละข้าวเกรียบว่าวนี่แหละ
ทานข้าว ครับ
เดี๋ยวกันนะ เหมือนกันหมดอ่ะเนาะ
ครับ รสเดียวกันครับ
คือถุงเท่าไหร่นะ
ยี่สิบห้าครับห้าถุงร้อยครับ
โอ้
แผ่นใหญ่ครับต้องพับข้างหน่อยถึงจะใส่ได้
เอาเอาสองถุง ครับ
ครับ
ห้าสิบบาท
นี่จับนี้ถึง
อ๋อต้องถือนี้นะ
อ่าครับ
อะไรสโลแกนอะไรนะ
อร่อยติดดินไม่ต้องบินขึ้นฟ้าครับ
อืม
ตกไม่แตกไม่คิดตังค์ครับ
อืมแสดงว่าตกแตกสิเนาะแต่ว่ากรอบตกตกให้แตกอืมเราก็ยังประมวลผลช้าอยู่นะ
ครับ <laughs>
อืม โอเค
ครับ
ได้แล้วไปแล้วครับ
ครับขอบคุณครับ
กลับแล้ว
ครับ